สวัสดีครับพบกับผม PEAW Mod APK ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Last Day on Earth นะครับ จะเป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งอัปเดตมาไม่นานนะครับ น่าจะอัปเดตเป็นอัปเดตวันนี้นะครับ ประมาณช่วง 5 โมงเย็น เมนูคร่าวๆก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <coughs> โดยเมนูหลักๆแล้วก็จะมีตามแถบเมนูประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เปลี่ยนแค่อัปเดตเวอร์ชันให้มันตัวปัจจุบันที่สุดนะครับ ซึ่ง ID ที่ผมมาเล่นนี้จะเป็น ID หลักของผมเอง เป็น ID ที่แบบมีของครบทุกอย่างเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดโต๊ะอัปเกรดโดรนให้ดู ก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่คือโต๊ะอัปเกรดโดรน อันนี้จะเป็นโต๊ะซ่อมแซม ส่วนบ้านหลักๆแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ผมจะยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะครับ ผมแค่จัดเล็กๆน้อยๆไว้ประมาณนี้ครับ แล้วในส่วนของในจดหมายก็จะมีประมาณนี้ แต่ส่วนมากจะเน้นเป็นเกี่ยวกับของถิ่นฐานซะมากกว่านะครับ ของถิ่นฐาน วัสดุถิ่นฐานมากกว่าครับ ก็เป็นพวกนี้อย่างละ 99 นะครับ 999 เนี่ย วันนี้ก็จะมาอธิบายการใช้งานเมนูของ มอด BMT เหมือนเดิมนะครับ เผื่อเพื่อนสมาชิกท่านใหม่ๆที่เข้ามายังไม่เข้าใจในการใช้งานนะครับ ผมจะเริ่มอธิบายนะครับ เมนูแรกอันนี้จะเป็นโจมตีครั้งเดียวนะครับ โจมตีครั้งเดียว เมนูต่อมานี่จะเป็นโหมดอมตะต่อมาจะเป็นเมนูฟรีครับนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับสร้างของได้ฟรีโดยไม่ต้องมีวัสดุ เดี๋ยวผมจะคราฟในส่วนของกระเป๋าดำ ซึ่งวัสดุเราไม่มีแต่ว่าในแถบการสร้างให้เราสามารถกดประดิษฐ์ได้ เราก็จะได้กระเป๋าดำมาประมาณนี้ครับ แล้วก็เมนูต่อมาจะเป็น เดี๋ยวผมวิ่งสถานที่นี่ก่อน เมนูต่อมาจะเป็นตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกค่าพลัง ค่าพวกพลังของชุดเกราะ แล้วก็พวกปืนของเราพวกเนี้ยมันจะไม่ลดนะครับ คือใช้งานจะไม่ลดเลย ต่อมาจะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับการ เดินในแผนที่นะครับ อันนี้คือวิ่งโดยไม่ต้องใช้พลังงานหรือไม่ใช้พลังงานแค่ หนึ่งพลังงานเท่านั้นนะครับ ในการ เคลื่อนที่ในแผนที่ครับเมนูนี้ ส่วนเมนูที่ผมไม่แนะนำให้เปิดที่สุดก็คือเมนูตรงนี้ครับ Unlock all Event ถ้าเปิดแล้ว Event ทั้งหมดมันจะ ขึ้นมาในแผนที่แล้วมันจะไม่หายนะครับ แล้วถ้ามีการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ๆมาเนี่ยมันจะไม่มาครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือมันบั๊กนั่นเองนะครับ เมนูนี้ผมไม่แนะนำให้กดเลย ผมย้ำทุกครั้งเวลาผมพูดเกี่ยวกับอธิบายการใช้งานของ มอด BMT นะครับ ต่อมาตรงนี้จะเป็น Ultimate Item Food แล้วก็จะเป็นในส่วนของน้ำก็คือ กินน้ำแล้วก็พวกอาหารแล้วจำนวนที่เราใช้งานมันจะไม่ลด สมมติผมมีน้ำอยู่ 20 ขวดตรงนี้นะครับ ถ้าผมไม่กดใช้งาน แล้วผมดื่มน้ำ จำนวนก็จะลดนะครับ แล้วถ้าผมใช้งาน จำนวนน้ำก็จะไม่ลดก็คือเปิดใช้งานสำหรับการเอาไปฟาร์มนะครับ แค่ว่าเอาน้ำไปสัก ขวด 2 ขวดแบบนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของแยกสิ่งของนะครับ มันเป็นการแยกของ ผมแนะนำว่าแยกของให้กด กับเมนูฟรีคราฟไปด้วยนะครับ เนี่ยครับก็จะแยกไปนี้ เดี๋ยวผมจะมาทดลองดูว่าในส่วนของเกี่ยวกับวัสดุหรือพวกอาหารพวกนี้มันจะแยกได้ไหม อันนี้ ยังไม่ได้นะครับ ในส่วนของแยกนี้ไม่ได้ ยังไม่ได้จะแยกได้เฉพาะพวกชุดแล้วก็ปืนนะครับ ต่อมานี่จะเป็น Fast Loot Box ก็คือเปิดกล่อง เร็วก็คือพวก เราไปฟาร์มของในพวกสถานที่ต่างๆพวกนี้แล้วก็ไปเปิด กล่องเปิดพวกในห้องมีกล่องมีอะไรพวกเนี้ย มันไม่ต้องมีเวลา reload ครับก็คือจะ เปิดทันทีเลยครับเนี่ยคือเปิดทันทีอันนี้ต่อมาจะเป็นกับ no skill ก็คือไม่ต้องมี skill ติดตัวในการ เล่นนะครับ ก็คือสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างก็คือไม่ต้องมี skill ติดตัว ต่อมาตัวนี้จะเป็น Black Mock Gift ก็คือเกี่ยวกับ สรุปของก็คือพวกสมมุติว่าเรา เรียกว่าไงล่ะ สรุปของพวกที่ เป็น พูดง่ายๆก็คือพวกรถพวก ATV พวกเนี้ย ถ้ามันมีวัสดุพวกเนี้ยถ้ามันมีวัสดุนะเดี๋ยวผมหาก่อน คือตอนนี้ผมยังไม่มี คือผมปลดล็อกหมดแล้วพูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเกี่ยวกับการสรุปของโดยไม่ต้องมีวัสดุนะครับ ก็คือให้เปิดไปกับ ฟรีครับ สรุปของโดยไม่ต้องมีวัสดุอย่างเช่น เราต้องการสร้างรถ ATV แต่ว่าเราไม่ต้องไปหาพวกวัสดุมาใส่เลย เราเปิดแค่ 2 เมนูนี้ Free Craft แล้วก็ Black Mod Gift เราก็จะสามารถสรุปของได้โดยไม่มีวัสดุนะครับ ต่อมาจะเป็น Premium Unlock Premium Unlock จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ Season Pass ของเราตรงนี้เลย อันนี้ผมยังไม่ได้เติมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เวล1อยู่ เราก็เปิดได้เลยครับ Premium Unlock ถ้าเราเปิดแล้วมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราต้องสลับหน้าก่อนไหมครับ ก็จะปลดล็อกพรีเมียมให้เราแล้วเราก็รับของตรงนี้ได้เลย แล้วก็ผมแนะนำว่าเมื่อเราจะกดรับของเปิดพร้อมกับโน้ตตรงนี้ครับ 999 Inbox Item ก็คือวัสดุที่อยู่ใน Season Pass ของเรา มันก็จะเข้าไปที่กล่องจดหมาย แต่จำนวนที่ได้ก็คืออย่างละ 1,000 ชิ้น สมมติผมกดกับ Premium Unlock นะครับ เสร็จแล้วผมก็กดเก็บของ รอสักพักครับ แล้วก็จะได้วัสดุมา เดี๋ยวผมขอปิดก่อน มาที่กล่องจดหมายของเรานี่ครับ เราก็จะได้อย่างละ 999 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนู อันนี้ unlock all unlock all skin unlock นะครับ ก็คือปลดล็อกสกินตัวละครทั้งหมดเลย แต่ไม่ใช่การปลดล็อกแบบถาวรนะครับ จะเป็นการปลดล็อกชั่วคราวเพื่อให้เราเปิดใช้งานสกินของเรา อันนี้ผมจะขอปิดก่อน เพื่อจะแสดงให้ดู อันนี้คือสกินที่ผมปลดล็อกนะครับ คือยังเหลืออีก 4 สกินตัวละคร5 สกินตัวละครที่ยังไม่ปลดล็อก ผมก็มากดเปิดได้เลย ตรงนี้ all skin unlock แล้วผมก็กดเปลี่ยนหน้าแป๊บนึง เห็นไหมครับ สกินตัวละครก็จะเปลี่ยนเลย แล้วก็กดบันทึกได้ครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้ว สกินตัวละครเราก็จะเปลี่ยนใหม่ แต่เป็นการปลดล็อกชั่วคราวครับ ถ้าเราปิดมันก็หาย ต่อมาจะอยู่ในส่วนของ Unlock Skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เมนูตรงนี้ Unlock Skin รถมอเตอร์ไซค์ก็คือถ้าเราปลดล็อก มากดรับได้เลย เราก็มากดรับได้เลย อย่างเช่นสมมติว่าผมกดรับในส่วนของสกินผู้พิทักษ์ทางวิบากตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งมาว่าเราได้สกินถาวร ก็คือถ้าเราเปิดเมนูนี้แล้วเรากดรับสกิน เราก็จะได้สกินแบบถาวรครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เมื่อผมปลดล็อกสกิน เมื่อผมปิดเมนูของเกี่ยวกับ Unlock Skin รถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดแล้ว มาดูที่ผมกดรับ เราก็จะได้แบบถาวรเลย ต่อมาจะเป็นเมนูตรงนี้ แต่งปืนนะครับ เป็นเมนูเกี่ยวกับการแต่งปืนโดยไม่ต้องมี วัสดุแต่งปืนก็คือพวกของแต่งต่างๆ แต่ผมไม่แน่ใจว่าแต่งได้หรือเปล่า แต่ว่าของผมนี่คือปลดล็อกพวก skin ตัวละครเรียกว่าไงนะ ปลดล็อกของแต่งปืนไปเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง craft ปืนสักหนึ่งกระบอกนะครับ craft ปืนสักหนึ่งกระบอก เพื่อว่ามันจะสามารถแต่งปืนได้ไหม เดี๋ยวผมทดลองแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ผมเปิดเมนูแต่งปืนอยู่นะครับ ผมจะทดลองว่ามันแต่งปืนได้ไหม ผมจะมากดที่ ในส่วนของ แต่งปืนนะครับ ยังแต่งไม่ได้นะครับ ยังแต่งไม่ได้แสดงว่าเมนูตรงนี้ ทางผู้พัฒนามอดยังไม่มีการแก้ไขครับ ต่อมานี่จะเป็น Ultimate Inbox Item Ultimate Inbox Item ก็คือจะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าไงล่ะ มันเหมือนคล้ายๆใช้ เปิดกล่องแล้วไม่ลดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานนานมาก เดี๋ยวผมจะทดลองเปิดดูนะครับ ไม่ใช่นะครับ ในส่วนของ เปิดแล้วไม่ลด แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในส่วนของเกี่ยวกับ ไอเทมในจดหมายไม่จำกัด อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ อันนี้ผมผ่านไปก่อน อันนี้ Fast Move Speed ก็คือเคลื่อนที่เร็ว สำหรับใครที่อยากเคลื่อนที่เร็วนี่ครับ เห็นไหมครับ เคลื่อนที่เร็วเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Auto Tag Complete ไม่ วันนี้ผมไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้ใช้เลย แต่ว่า เขาเอามาให้ ผู้พัฒนาเขามาให้ครับ ต่อมาจะอยู่ในส่วนของ Max Season Pass ก็คือ เลเวลของ Battle Pass ของเราตรงนี้ ก็คือจะได้เต็ม คือจะได้เวลเต็ม แต่ถึงเปิดใช้งานแล้วเวลจะยังไม่ขึ้นนะครับ เราต้องไปทำเกี่ยวกับ ตัดต้นไม้หรือล่าสัตว์ให้ค่า XP มันเพิ่ม มันถึงจะได้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง ตัดต้นไม้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมมาเอาขวานก่อน ก่อนใช้งานนะครับ ให้เราเปิดตรงนี้ก่อน Max Season Pass แล้วเราก็มาตัดต้นไม้ให้เวลเลเวลขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะได้เลเวลของ Season Pass ของเราออกมานะครับ จะได้เวลที่เวล 209 ก็คือเราสามารถรับของได้ทั้งหมดเลย แนะนำให้เปิดควบคู่ไปกับ Premium Unlock ครับ 2 อันนี้ ต่อมาจะเป็น 999 Inbox Item ที่เหมือนผมแนะนำไปก่อนหน้านั้นก็คือ รับของเข้าจดหมายจะได้อย่างละ 999 ชิ้นครับผม Infinity Item ใช้ไอเทมไม่จำกัด ไอเทมไม่ลดครับ แล้วก็อันนี้แช่แข็งพลังงาน แช่แข็ง Enemy เนี่ยถ้าจะแช่แข็ง พลังงานหรือว่าพวกสัตว์อันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ ต่อมา Skip Dog ก็คือหมาเกิด ลูกหมาเกิดเร็วครับ ก็คือ เราส่งลูกหมาไปเข้ากรงของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปที่กรงสุนัขให้ดู อันนี้สุนัขผม นี่ที่สุนัขผมที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือเราจะส่งลูกหมามาที่กรง ผมก็จะมากดเข้าที่ตรงนี้ ไปดูที่ลูกหมาของผมนะครับ ผมก็จะกด ส่งไปที่กรงหมาสักหนึ่งตัว นี่ครับ ลูกหมาก็จะไป เดี๋ยวผมขอเคลียร์ส่วนนี้ก่อน เมื่อลูกหมาเรามาอยู่ที่กรงนะครับ มันจะมีเวลา ตรงนี้นะครับ เราก็กดเปิดได้เลย Skip Dog นะครับ ข้ามเวลาก็จะใช้แค่0เหรียญทองนะครับ แล้วก็กดข้ามได้เลย ลูกหมาเราก็จะโตเลยครับ ประมาณนี้ครับผม ต่อมาในส่วนของ Survival Premium Unlock ก็คือ Unlock ในส่วน Story Premium ตรงนี้ จะปลดล็อกให้เรารับของได้ครับ ถ้าเราเล่นถึงไหนแล้วก็ปลดล็อกรับของได้ถึงตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ผมรับของไปหมดแล้ว ต่อมา Auto Pet คือให้อาหารแบบคูณนะครับ คือเอาอาหารมาใส่ตรงนี้ ตรงให้อาหารของเรา มันจะเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เปิด มันอาจบั๊กได้ครับ อันนี้ผมไม่พูดผิดครับ อันนี้จะเป็นเหมือนตรงนี้ครับ เร่ง การเกิดของลูกสุนัขครับ ส่วนที่ผมพูดตรงนี้คือตรงนี้ครับ ดัมออม็อบก็คือ เพิ่มจำนวนอาหาร แต่ว่าผมทดลองแล้วบางทีมันบั๊กครับผมไม่แนะนำ ต่อมา remove bunker code ทุกวันนี้ผมว่าไม่น่าใช้เลขโค้ดหรือเปล่า ไม่น่าใช้เลขโค้ดหรือว่าการเข้าไปในบังเกอร์ตรงเนี้ย ยังใช้เลขโค้ดอยู่ แต่ผมไม่แนะนำว่าให้กดแล้วกัน เราให้ใส่เลขโค้ดของตัวเกมที่ให้มา แล้วก็เล่นปกติดีกว่าครับ ต่อมา Auto Complete Worksmith นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับ น่าจะเป็นสร้างเร็ว สร้างวัสดุเร็วครับ เดี๋ยวผมจะเอาท่อนไม้มาใส่ เดี๋ยวผมหาท่อนไม้แป๊บหนึ่งครับ มันจะเป็นในส่วนของเร่งเวลา จะเร่งเวลาการคราฟของ ตรงนี้จะมีเวลาของมันใช่ไหมครับ เมื่อเรากดแล้วมันก็จะเร่งอย่างนี้ให้เรา เร่งเวลาคราฟของครับ นี่ครับ ก็จะได้มาแบบนี้ครับ ต่อมาจะเป็นเมนูตัวนี้ เมนู unlock ทั่วไปแล้วก็สุนัขเพื่อนแท้อันนี้ผมไม่เคยใช้เลย เมนูทั่วไปตรงนี้ผมไม่เคยใช้ หลักๆแล้วผมก็ใช้ประมาณนี้ครับ คือเมนูหลักๆผมก็ใช้บ่อย ส่วนเมนูที่ไม่ค่อยใช้ผมก็บางทีก็จะข้ามการใช้งานไป ส่วนใครที่สนใจดาวน์โหลดก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลย กดติดตามกดไลค์แล้วก็จะปลดล็อกให้ดาวน์โหลดครับ ไม่มีการไปดูเว็บโฆษณาเพื่อดาวน์โหลดไปขั้นตอนเว็บโฆษณาพวกนี้ผมไม่มีนะครับ ผมจะเป็นแค่ข่าวเก็บข้อมูลส่วนตัวเท่านั้นครับ ขอบคุณมากๆครับ